หน้าที่ 41 นะครับ ข้อที่ 2 ครับ เขาบอกว่าให้ทำการติดภาพสิ่งของ ที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งขนานกัน ก็คือหาของอะไรก็ได้นะครับ ที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งขนานกันนะครับ พร้อมกับเขียนส่วนของเส้นตรงแสดงส่วนที่ขนานกัน ก็วาดส่วนของเส้นตรงเข้าไปด้วยนะครับ ว่าตรงไหนที่มันขนานกันนั่นเองครับ เราสามารถหารูปได้อย่างอิสระครับ แบบฝึกหัดนี้ขึ้นอยู่กับคุณครูเลยนะครับ เราจะทำเป็นตัวอย่างให้เราดูว่ามีของอะไรบ้าง และเราจะต้องทำลักษณะยังไงนะครับ ในการที่จะทำแบบฝึกหัดอันนี้นะครับอันดับแรกเลยก็คือหาของนะครับ หารูปมาทำการติดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เอารูปโทรศัพท์ก็แล้วกันนะ โทรศัพท์มีส่วนที่เป็นเส้นขนานด้วยนะครับ เราก็ทำการขีดส่วนของเส้นตรงลงไปครับว่า เส้นขนานที่เราเห็นในโทรศัพท์คือส่วนไหนนะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนนี้เนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ครับ ขีดให้ขนานกันนะครับ เราอาจจะมีส่วนไหนอีกครับ ส่วนนี้กับส่วนนี้ก็ได้ครับ อาจจะตั้งชื่อของมันสักหน่อยก็ได้ครับ ตั้งชื่อ ส่วนเส้นตรง AB นะครับ CD EF GH นะครับ ตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ อันนี้คือขึ้นอยู่กับคุณครูนะ โอเคนะครับ ทำให้มันขนานกันนะครับ แล้วก็เขียนส่วนของเส้นตรงเข้าไป อาจจะทำคู่เดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ครูเลยครับ เอารูปที่2เป็นอะไรดีครับ ดูเป็นรอบตัว เราเอาเป็น ได้รูปที่2มาเป็นรูปทีวีนะครับ ก็ วาดส่วนเส้นตรงเข้าไปเหมือนเดิมครับ อย่างรูปที่2นะครับ เราได้รูปทีวีมาแล้วก็เขียนส่วนเส้นตรงที่มันขนานกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น2คู่นะครับ วัตถุบางอย่างมันอาจจะได้คู่เดียวก็เขียนแค่คู่เดียวนั้นสมมุติว่าโทรทัศน์นี้ก็เอาแค่คู่เดียวนะครับ เขียนชื่อมันไหมไม่เขียนก็ได้โอเค เขียนให้เห็นว่าตรงไหนขนานกันก็พอนะครับ มาดูรูปต่อมาเราเอาอะไรดีครับ รูปต่อมาเราได้เป็นสมุดก็แล้วกันครับ หนังสือสิหนังสือนะครับ เราก็จะ วาดลงไปนะครับ ส่วนไหนที่มันขนานกันบ้างของหนังสือครับ ไม้บรรทัดขีดลากให้มันดีๆนะ ตั้งชื่อก็ได้หรือไม่ตั้งชื่อแล้วแต่เราสะดวกเลยครับ โอเคครับ ถ้าตั้งชื่อนะครับ ก็จะมีใส่จุดให้เรียบร้อยนะครับ เพราะเขาบอกเป็นส่วนเส้นตรงนะทำให้มันถูกต้อง แต่โจทย์ไม่ได้บอกว่าต้องตั้งชื่อนะครับ ถึงได้บอกว่าอยู่ที่คุณครูเนาะ เอาเป็นอะไรอีกครับ มีประตูก็แล้วกันครับ ตรงไหนขนานกันครับ ของประตู ประตูก็ขนานกัน ตรงนี้ขนานกันนะครับ ประตูส่วนมากมันจะได้ระดับขนานกันทั้งหมดนะครับ ก็ใส่ให้มันถูกต้อง อันนี้ครูทำในคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็เลยโยกย้ายได้ของพวกเราอย่าพลาดนะ ขีดแล้วขีดเลยนะครับ ระวัดระวังในการเขียนให้ดีครับ เราจะได้รูปประตูพร้อมกับเส้นขนานนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น2คู่ทั้งนั้นเลยนะครับ รูปต่อมาเอาอะไรดีเนี่ย เดี๋ยวหาก่อน เป็นรูปโต๊ะแล้วกันครับ เริ่มไม่รู้จะเอาอะไรแล้วครับ มันก็เลยเขียนลำบากนิดนึงนะครับ โต๊ะก็มีส่วนที่เป็นขนานกันนะครับ หารูปไม่ได้ก็เอารูปนี้แล้วกันนะครับ ส่วนขนานกันของโต๊ะก็จะมีหลายส่วนเลยเนาะ อย่างนี้ก็ได้ครับ มันก็ขนานกัน แต่เวลาเรามองมุมนี้อาจจะไม่ขนานนะ แต่โต๊ะจริงๆมันขนานใช่ไหมครับ ก็หยวนๆไปนะ เอาอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือขนานกันในความเป็นจริงนะครับ ขนานกันในความเป็นจริง ในรูปที่เราเห็นตรงนี้ไม่ขนานนะ ถ้าลากไปมันจะชนกันนะครับ พวกขาโต๊ะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขนานกันได้นะครับ ส่วนเส้นตรงนี้ก็ขนานกันได้ครับ ขนานกันหลายจุดเลยครับ โอเค เอาอะไรอีกครับ เริ่มคิดไม่ออกละ ใกล้ๆตัวเลย เอาเป็นใกล้ๆตัวเลย ไม้บรรทัดนะครับ นี่เราได้เส้นขนาน มันก็คือตรงนี้กับตรงนี้ครับ โอเคนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะสำหรับหน้าที่ 41 ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในหน้าถัดไปครับ